หลุด
บางปะกงอ่ะไปไหม
หลุดตลอด หลุด
อ๋อวันนี้
ยี่สิบเอ็ด
ตลอด
ยี่สิบสองเดือนหน้าเหรอ
แล้วแล้วแล้วคนที่
โอเคนะ
ที่ส่งมาอยู่
อ่ะ
เดี๋ยว
สายไหน
ห้อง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 
อ่าเดี๋ยว
O B V
ที่ที่พี่ส่งมาคนนั้นไปทำที่ไหนวันเนี้ย
โอ บี
ไอ้รูปหมวกที่พี่ส่งมา
แล้วก็ E Q Q
อยู่สายสีชมพูเหรอ โอ้พี่มันยิ่งจับจ้องเราอยู่
อะ O B B เอ้ย O O B V เออถูกละ
ลุงป้อม ลุงป้อม
O B V E Q Q
เข้ามาดิ
V
ฮะ
มัน มันกางเต็นท์ข้างล่างหรือข้างบน
ได้ยินบ่วะน่ะ stream กูหลุดอีกอะ
นัด
คอม
ก็ได้ อากาศน่าจะกำลังดี
ลุงป้อม
เดือนนี้พายุปนปน
เออ เสียงมา เสียงมา โอเค เสียงใช้ได้
เดี๋ยวถ่ายรูปโชว์
อุ้ยเข้าไม่ได้
ได้ดิ
O B V E Q Q
พรุ่งนี้เดินทางทุ่มหนึ่ง
O
ยังไม่จัดเป๋าเลยไม่รู้จะได้ตั๋วหรือเปล่า
B V E Q Q
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมใน Among Us นะฮะ อ่า ตอนนี้ใครอยากเล่นก็ step เดิมครับ
ไปคนเดียว
เข้า Discord ก่อนครับ เดี๋ยวนะ โค้ด Discord โค้ด Discord น่าจะเปลี่ยนนะ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง ตอนนี้รอคนอยู่นะครับ อ้าว ไปไหนกันหมดละเฮ้ย
โอ้ยเข้าไม่ได้แป๊บนึง
รหัสอะไรนะอีกที
O B V
O B V
E Q Q
E Q Q
เออ ได้ยัง มีสี่คนอยู่เลย
อ่าไม่เล่นกันเหรอเรื่องไง เนี่ย
O V B เหรอ
ก็ในกระเป๋า
O B V
O B V เดี๋ยวเดี๋ยวหาเขียนชื่อก่อนว่าจะชื่ออะไร
เพื่อนเขาไปเยอะหรือเปล่า
เออ หกคนแล้ว หกคนแล้ว เหลือใครเนี่ย เหลือลุงจรูนใช่ไหม เออ ลุงจรูนมาแล้วนี่หว่า
โถอยู่ โถที่เพิ่งเห็น
คดีหวยใช่ไหมเนี่ยคดีหวยสามสิบล้านปะ
เออ
ใครใครเอาสีส้มหนูไปอ่ะ
ก็มาบอก
ใช่ปะ
ธนาธรเอาสีส้มมาคืนหนู
เธออย่ามั่วได้ปะ
เธอเอาสีส้มฉันไปฉันไม่ยอม เอามา
ใจด้วยวะ ฆ่าเลยฆ่าเลย
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เออเราขาดใครเนี่ย
เธอมาที่หลังเธอแบบเธอเอาสีฉันไปแล้วเธอเธอบอกว่าเธอมาแย่งฉันอีกนะ
ฉันเล่นเอามาเอามาคืน
เจ็ดคนแล้ว
ไม่มีแรงเดินเร็ว
โอเค มีมีใครจะเล่น
อะไรวะ
เดือนนี้เหรอ
อีกไหมครับผม
ผมพาคณะคนใหม่ผมใช้สีส้มมันมันถูกแล้วปะ
นานจัง
ไม่แล้วแต่เธอ
เหลือฟอร์ดเหลือฟอร์ด ฟอร์ดเข้ายังวะ
ลากี่รออะไร
ฟอร์ดเข้าแล้วนี่
มีแรงเดิน
เธอเข้า มาเธอมาแย่งสีฉันอะ
แล้วแอมมึงเข้า Discord ทำไม
นอน
ต่อยกันไหม
ก็เดี๋ยวลา
งั้นไปเลยนะ เอ้ยเดี๋ยว เอ่อ อ๋อ นี่เล่นปกติ โอเค โอเค ไปแล้วนะ สวัสดีคนดูออนไลน์แล้วก็ย้อนหลังนะครับ
เหมือนเดิมทำงานบ้าน
ไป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  เราจะเงียบนะครับเราจะเงียบ
ใจ ตกใจ
ทำความดี
มันมีเสียงอะไรแทรกมาวะ
พี่รู้ว่าผมต้องเอาไปเก็บ ใช่ปะไหนก็บอกจะส่งไลน์พี่ผมไม่ส่งอะไรไหมพี่เนี่ย
ทำไมมันวิ่งช้าวะเนี่ย
เฮ้ย speed หนึ่งจุดสองแล้วนะไม่น่าช้านะ
เหรอ
เฮ้ย ใครมุดท่อวะ
ได้ยินเสียงปึ้งใช่ไหม
ห้อง reactor เว้ยเฮ้ย
โอเค
คนมุด
หนีก่อน
นี้ไปด้วยกันได้
จอมาแตะตรงปุ่มวิ่ง
พี่เรียกมุดเองว่า
ยืนทำอะไรอ่ะ
มีคนมุดท่อที่ห้อง คาเฟ่เว้ยเฮ้ย
ห้องคาเฟ่มีด้วยเหรอวะห้องคาเฟ่
มีคนมุดท่อที่ห้องคาเฟ่เว้ย คาเฟ่เตเลียตรง แม่งมีคนมุดท่อว่ะ
มีมอไซค์
มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
เดี๋ยวมอไซค์มาจากไหน
เย็ดเป็ดเด้
ใครขี่มอเตอร์ไซค์บนรถดีวะ
รหัสอะไรนะแป๊บนึง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหม่เขาเข้ากันไปแล้วดิ
หน้า
มาดูกูเป็นฆาตกรกันเลยเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยว
ฆ่าลุงตู่
ตาม
ก็ใกล้ตายกันแล้วแหละ
เฮ้ยลุงตู่มาวะ ลุงตู่ทำอะไรกูเนี่ย
ก็อยู่กับพี่
เฮ้ยมีคนนะเว้ยอย่า
ทำอะไรกันอะ
เว้ย
ไปทำอะไรกัน
หนึ่งคนนะเว้ย
มายืนซ้อนกันดิ
เฮ้ย โทรศัพท์เข้า
ฆาตกรโทรศัพท์เข้าอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ไอ้ที่หลุด
ครับผมโอเคครับ
ใครหลุดวะ
ฆาตกรโทรศัพท์เข้า
บ้าเหรอ
ฆาตกร
ยังไม่รู้เลยใครเป็นฆาตกร
มี เอเย่นโทรมาสั่งออเดอร์เหรอฆาตกร
เย้ยมีการ
สามคนเหรอ
มีใครจ้างค่าไหมมีใครจ้างค่าไหม เฮ้ย
อันนี้
ส้มส้มจ๋าส้มจ๋าส้มจ๋า ส้มอย่าทำพี่ขอโทษ
อืม ระวังนะ
กูเป็นฆาตกรจะแก้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็โดนโหวตหรอก
แต่พี่เล็กเป็นฆาตกร
อุ้ยไปแล้ว ตามสูตร
เฮ้ย เจอตรงไหนวะ
สูตรไอ้เหี้ย ตาตอนตายกูดิวตามแน่เลย
ห้องล่างสุดเลย
ห้องล่างสุดเมื่อกี้อยู่กับพี่เล็กแล้วก็บิ๊กแดง
ใช่
เดี๋ยวบิ๊กป้อมแป๊บนึง
เจอลุงจรูนเจอน้องช่อเจอลุงตู่
เดี๋ยวเอาล่าสุดล่าสุดคือผมอยู่กับลุงจรูนแล้วก็บิ๊กแดง
ตอนใครเนี่ย
น้องปูไม่ใช่
ตอนออกซิเจนดังน้องน้องช่อน่าจะวิ่งไปห้องไฟ
ไม่ไม่น้องช่ออ่าใช่ไปทำ quest ห้องไฟ
อ่าอ่า เจอแค่เนี้ยไม่เจอไม่เจอน้องปู
กูพูกูพูดได้คนเดียวนะ
เอาใครอ่ะ
กูพูบิ๊กป้อม
โอเค
บิ๊กป้อมคนดีชัวร์
เจอลุงตู่อยู่
ลุงตู่นี่กูไม่พูดเว้ยลุงตู่แม่ง ไม่ทำ quest
ไม่รู้อะ skip ก่อนนะ
ทำอยู่
ลุงตู่ไม่ทำ quest ไอ้เหี้ย
อ่าโหวตไปแล้วอ่ะ
กูโหวต
skip ไปแล้ว
ลุงจรูนเร็วๆอย่าลีลาใคร
ใส่ร้ายนะลุงลุงจรูนเนี่ย
เฮ้ยไอ้ป้อมไอ้สัตว์ ด่าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ด่าในเกมใช่ไหมนี่ด่าในเกมใช่ไหม
คุณน่าสงสัย
นี่ด่าในเกมโอ้โหโคตรโหด
กู กูพูดมึงมึงยังโหวตกูอีกมึงจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะไอ้เหี้ย
คุณน่าสงสัย
เย็นนี้ เย็นนี้มึงเจอกูไอ้ป้อม
โหดร้ายจัง
เดี๋ยวป้อมไม่มา
โคตรโหดอ่ะ
ไอ้ป้อมเย็นนี้มึงเจอกู เย็นนี้มึงมาเดี่ยวกูเลยป้อม
แค้นอะไรพิเศษหรือเปล่า
กูสาวพูไปแม่งยังมาโหวตกูอีกกูตีนจริง
จะโดน
แค้นส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นด้วย
เฮ้ย
ไอ้น้องเลว
อ้าว
เจออยู่ห้องซ้ายมือ
จะรูนแน่เลยลุงจะรูนแน่เลย
ซ้ายมือตรงไหนวะ ดีครับผมดีครับผม
บิ๊กป้อมเข้ามาแก้ไฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึง กูให้พี่ทักพี่ทักกูไปกูเลยดิพี่ทักมึงพูไปกูเลยดิ
บอกเลยไว้ใจคนผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนนะ
พี่ทักกูเลยดิว่ากูว่ากูเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้
พี่ทักกูให้กูหน่อย
ผมผมไปห้องไฟผมไปห้องไฟ
จะรู้จะรู้ปลอดภัยกูบอกเลย
มึง
จะรูนปลอดภัยเหรอ
มึงทางพี่มึงทางพี่ทักพี่ทักพี่ทักพูไปกูหน่อยดิ
ชีวิตเปลี่ยนจริงๆพี่โชค
กดกันหมดแล้วนะแล้วจะไม่มีให้กดอีกแล้วนะ
อ้าวใครอ่ะ
กันแล้วอ่ะ
เอ้า
ลุงตู่หรือว่า
โหวตอะไรยังไม่ได้โหวตกันเลยมีแค่บิ๊กป้อมที่โหวตเนี่ย
บิ๊กป้อมเหรอ
ป้อมใคร
เดี๋ยวฟังพี่
พี่ฟอส
ฟังพี่
ไม่บอกไม่บอกแต่กูเชื่อว่าเป็นเขา
ฟังพี่
เอาฟังพี่
บิ๊กป้อมชัวร์
มึงโหวตแน่เลย
พอบิ๊กป้อมโหวตลุงจรูนเมื่อกี้
เอาเอาชื่อกูเป็นเดิมพันเลยเอา
โอ้ย
ชื่อลุงจรูนเป็นเดิมพันถ้าลุงจรูนผิดแต่ลุงลุง
ลุงจรูนรวย
แจกคนละล้าน
ลุงจรูนปลอดภัย
ใครเนี่ยเอาใครเนี่ย
ลุง
เอาบิ๊กป้อมไปอ่ะ
ลุงจรูนแม่งโหด
ขอสักล้านหน่อยค่ะ
โอ้
เอาเยอะหรอกเอาล้านเดียว
ก็บิ๊กป้อมโหลดลุงจรูนอ่ะ
โหดคนดี
บิ๊กป้อมไม่ยอมบอกเหตุผล
โทนี่มาด้วย
โทนี่มาเหรอ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ลุงหมั่นไส้มันเฉยเมื่อกี้มันโหลด
โอเคโทนี่เข้ามาเลยครับ
อันนี้ลุง
เข้ามาเลยครับ
หมั่นไส้มันเฉย
โทนี่เข้ามาเลยครับ
อันนี้ลุงหมั่นไส้มันเฉยเดี๋ยวลุงจะตั้งใจสืบแล้ว
ลุงลุง
ว่าแล้ว
ลุงมัวแต่ขายหวยไง
เมื่อกี้มันรีอาดกูสาวผูไปแม่งเสือกมาโหวตกู
เอาใคร
เอาละลุงตู่
เอาจรูนใช่ไหม
เอาลุงตู่ดิ
ลุงตู่ไป
ทำไมลุงตู่ล่ะ
ของจริง อันนี้ของจริง
ขอเหตุผลขอเหตุผล ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เดา
เอ้า
อันนี้ลุง
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ลุงตู่ไป
แล้วเดี๋ยวแล้วไม่มีใครสงสัยน้องช่อเลยเหรอโคตรโหด
กูกูเชื่อน้องช่อ กูเชื่อน้องช่อ
แน่ลุงตู่ร้ายนะเราอ่ะ
คือมาไม่มีเหตุผลเนี่ยนะ
เชื่อน้องช่อ
ได้เหรอวะ
กูเชื่อน้องกูเชื่อน้องช่อ น้องช่อกูเส้นสูงอย่างเงี้ย
ไว้ใจคนที่เสียเลยเยอะตามลุงตู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นชัดเลยแกเมื่อกี้เขากระซิบกันแบบ
การฆ่าคนมี
เอาจริงๆนะ
อ่าขอให้ดังเลย
คนอะไรนี่เราคนนึง
เดี๋ยวฟังพี่
อันนี้ผมแค่แค่เล่นเอาสนุกสนุกครับถ้ามีคนดูก็ดีใจ
แกเร็วมากเลยแกฆ่าเราจะวิ่งมาเลยแกฆ่าเราจะวิ่งเนี่ย
อ่าโทนี่เข้ามาได้เลยครับโทนี่เข้ามาได้เลยครับ
กูรู้เป็นลุงตู่
ตอนแรกกูถาม
อ่าคนนอกคนนอกใครจะใครจะเข้าก็เข้าขอให้เข้า Discord ก่อนนะครับผม
ใครตัวสีม่วงเมื่อกี้กากอ่ะ
คนนอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจริงๆ
ใจเย็นใจเย็น
กูรู้เป็นกูรู้เป็นลุงตู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งนานแล้ว แต่กูหมั่นไส้บิ๊กป้อมเมื่อกี้เนี่ย
รอบหน้านี่ต้องโหวตลุงจรูน
เตะขอเตะลุงจรูนหน่อยดิ
กูมั่นใจว่าเป็นลุงตู่ตั้งนานแล้วแหละประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่กูหมั่นไส้บิ๊กป้อมเมื่อกี้เนี่ย แม่กูสาวกูเป็นมันเจอว่าโหวตกู
นี่หาย
ดีมากน้องช่อ
ไปไหนอะ
น้องช่อเชื่อพี่น้องช่อไม่ผิดหวัง
โอเค โทนี่มาแล้วโทนี่
น้องช่อ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นมีคนเข้า Discord เพิ่มเนี่ยใช่ป่ะ
ช่อเดี๋ยวมึง
เดี๋ยวพี่ใหม่
คนแล้วนะ
พี่ใหม่เข้ายังพี่ใหม่เข้ายัง
คุณเกือบโดนโหวตนะเพราะคุณไปใส่ร้ายเขาเดี๋ยวผมสังเกตว่า
เดี๋ยวพี่ใหม่
แปลกๆ
พี่ใหม่ไปไหนวะ
พี่ใหม่ไม่อยู่โต๊ะ
เอาเมื่อกี้เขาบอกจะเล่นด้วยไง
เล่นเล่นเล่นมันเข้าแล้ว
รหัสอะไรเขาถามอยู่
คิวเหรอ
O B V E Q Q
O B
พี่ออฟฆาตกรเพิ่มเปล่า
เอ่อถ้าเพิ่มมันต้องยุบห้องอ่ะ
เก้าคนแล้ว
อ๋อเหรอ
ฆาตกรสอง
ก็ได้เวลาเราไม่เยอะ
มันเก้าแล้วเนี่ย
คนเดียวไปก่อนก็ได้คนเดียวไปก่อนก็ได้
คนเดียวมันไม่
งั้นงั้นเอางี้เอางี้เดี๋ยวยุบห้องเดี๋ยวสร้างใหม่ยุบห้องสร้างใหม่ฆาตกรสองคนโอเค
ได้หรอก เก้าคนเนี่ย
ออกห้องนะออกห้อง
มันเก้าคนมันต้องสองคน
ออกออกออก
คนเดียวตาย ไอ้ป้อมเย็นนี้มึงเจอกู
มันแค้นส่วนตัว
แม่กูถามกูไปมันไอ้เหี้ย
การฆ่าคนการฆ่าคนในเกมมีเศษส่วนของบาป อ่ารหัสห้อง
จะเดินตามมึงเนี่ย
รหัสห้องรหัสห้อง P C F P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  โปแลนด์อ่ะ P C F
P C F
P C F แล้วก็ T O F
ป้อมเดี๋ยวมึงไปกับกูเลยนะป้อม เดี๋ยวมึงไปกับกูเลยมึงเดินคู่กับกูเลย
เหมือนปล่อยคนที่รอดผิดคนเนี่ยน่าจะฆ่าน้องช่อตั้งนานแล้ว
ไม่ปังเป็นคนบอกน้องช่อเป็นลูกตู่
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หกแล้วหกแล้ว
เข้าไม่ได้
พิมพ์รหัสมันบอกแล้วใช่ไหมพี่ออฟ
เนี่ย
มาครับทักษิณ
รอรอน้องปูแป๊บนึงครับ
เมื่อกี้ไว้ใจคนผิดอ่ะชีวิตเปลี่ยนเลย
เสรี
กูไม่น่าเก็บมึงเลย
พี ซี อะไรนะ
มึงไม่พูดกูเลย
พี ซี อะไรนะ
เป็นคุณ
P C F P
C F
เออ
P
P C F แล้วก็
ใครเสรีเนี่ย
T O F
ใครใครใครลุงเสรีฮะปังเหรอ
ใคร
ลุงเสรีเหรอ
P C F
เข้าได้ไหม
T O F
อ่าฮะ เหลือใครเนี่ยอีกสองคนเนี่ย
โจทย์กูไปไหนเนี่ยโจทย์กูเนี่ย
เกลียดไอ้คนที่นั่นอ่ะที่ไอ้บอกว่า
เฮ้ยโอเคครบแล้วใช่ไหมมีใครจะเข้าอีกไหม
เริ่ม
ไม่มีแล้วใช่ไหมเออระหว่างเดินห้ามคุยกันนะ
ฆาตกรสองคนใช่ไหม
ใช่ใช่ระหว่างเดินระหว่างเดินห้ามคุยกันนะ
ชื่อ
ชื่อโคตรแอปเบลอะแม่งเอ้ย
ป้อมนะจ๊ะ
มาป้อมมึงอ่ะมานี่มานี่
เฮ้ยไม่เอาแบบเมื่อวานนะแม่งเปิดมาปิดไฟเล่นกูเลย เล่นกูเฉยนั่นไง
เริ่มต้นเลย
ไปเถอะเดินเดินหลงทางแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวทำเอง
ป้อมไม่นัวว่ะ
เออ
ป้อมมึงเป็นไม่ได้มึงมานัวปิดเปิดไฟกูเนี่ย
ก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวทำเอง
เอาก็บอกแล้วว่าห้ามคุยกัน อย่างนี้ก็รู้ดีว่าใครอยู่ด้วยกันอ่ะ เฮ้ย
ต่อหน้าต่อตาด้วย
เจอโซ
โอ้โห double kill ด้วย double kill ด้วย
เฮ้ยสองคนเลยเหรอ
อ่า
แต่คนง่าย
คือ เมื่อกี้ที่ได้ยินล่าสุดเขาบอกว่าบิ๊กป้อมอยู่กับลุงจรูน อ่างั้นบิ๊กป้อมก่อนเลย
ป้อม
คือ
ไอ้ป้อมโดนบูลลี่แล้ว
กันง่ายจังวะ
เอาก็บอกแล้วว่าอย่าคุยกันพูดกันเองอ่ะ
ไม่ต้องโทษลุงจรูนป่ะเนี่ยลุงจรูนพูดอ่ะ
ใช่คือลุงจรูนเขาพูดว่าบิ๊กป้อมอย่ามาอย่ามานัวไงเพราะฉะนั้นบิ๊กป้อมน่าจะอยู่ในเหตุการณ์
ใช่ใช่กูก็ได้ยินกัน
ตา
เป็นเอกฉันท์
เป็นไง
ไปก่อนเลยก่อนเลย
หนูแบบ
บอกแล้วว่าอย่าคุยกัน
กูบอกว่ากูจะไปกับมึงมึงยังฆ่ามึงยังฆ่ากูได้ลง
ชื่อไม่ได้ชื่อมัน
ที่แน่ๆคือคนที่อยู่ห้องไฟแน่นอนเมื่อกี้คนที่อยู่ห้องไฟแน่นอน ไม่งั้น double kill ไม่ได้
ไม่ส้มมันไม่เห็นไม่เห็นวะ
เมื่อกี้เนี่ยมัน
เป็นฝูงเลย ดีจัง ปลอดภัยแน่นอน
เห็นอะไรพี่ดิม
เห็นที่ถูกฆ่า
เห็นเห็นแป๊บนึงแต่ไม่เห็นคนเดินว่าไม่รู้ว่าใครฆ่าไม่เห็นชัด
ส้มไม่ทำ quest ว่ะ
ใคร
น้องอ่ะทำไมน้องไม่ทำ quest
ทำอยู่
อย่างไรอย่างไรโอ้โหขยันปิดด้วย เฮ้ย ปิดเก่งปิดเก่ง
ปิดแบบมิมีปิดประตูป่ะ มีปิดประตูป่ะ
ชื่อปิดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เห็นเลย
ปิดประตูแบบเมื่อคืนอ่ะ
เฮ้ยคนอื่นยังไม่เคยเจอเฮ้ยมีล็อกว่ะเฮ้ย มีล็อกประตู
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยอุ้ยล็อกทุกบาน ล็อกทุกบานบอกเลยล็อกทุกบาน
จริง
กูเริ่มสงสัยแล้ว
เนี่ยกูเกลียดโทนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหตายกัน ตายเกลื่อนเลยว่ะเฮ้ย
นี่นั่นแน่
ฆาตกรโหดมาก
เอาเปล่าเอาเปล่าตรงนี้หรือเปล่า
ปิดประตูอีกนะ
ข้ามหมดแล้วเนี่ยคิดว่าเนี่ย
ฆาตกรโหดมากอ่ะ
เดี๋ยวนะ เหี้ย
นั่นแหละ
มีคนตายเพิ่มมีคนตายเพิ่มเห็นแล้ว อ่าทีนี้ อ่าที่ที่ที่ไปเจอกันล่าสุดคือมี ใครนะโทนี่ทักษิณแล้วก็ เสรีเพราะฉะนั้นน้องปูไปไหนมา
น้องปูเนี่ยน่าสงสัย
หนูก็ทำ quest อยู่ห้องที่กับพี่ออฟไง
ยายามันคือ quest อะไรถามก่อนอะ
ที่ที่มันเป็นอะไรนะ อะไรอะที่มันเป็นคลื่น
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ quest อันนั้นไม่ใช่ quest <laughs> แล้วไม่
อันนั้นมันเป็น
อันนั้นมันเป็น commu แล้วไม่มีใครทำ commu ด้วยเมื่อกี้
ขึ้นเหมือน quest เลย
ไม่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 
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่หนูหนูเอา
ไปตรงสัญญาณที่ภารกิจใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นผมเป็นคนทำเองครับ
อ้าว
น้องปู ยังไงยังไงแล้วล็อกประตูทุกบานด้วยนะเหมือนเมื่อคืน
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ไม่คือพวกพี่เดินกันพวกพี่เดินกันสี่คนไง
อ้าวแล้วทำไมไปเลือกโทนี่เนี่ย
ไม่ใช่หนู
หนักแน่นสิ
อ้าว
ต้องอย่างพี่
ชิบหายแล้ว
มันต้องอย่างพี่ช่อใช่ปะ
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไว้ใจใครได้บ้าง
ปวดแล้วเว้ยปวดแล้วเว้ย
อุ้ย อุ้ย ชิบหาย
ไปอีกแล้ว
กูเรียกมาผิดคนใช่ไหมเนี่ย
พี่เนี่ย
แล้ว
คนใจร้ายเลยเนี่ย
ทำไมไม่แก้ตัวให้มันหนักแน่นกว่านี้
ไม่รู้จะแกล้ง ไงนะพูดไปไม่มีใครเชื่อ
น้อยใจเลย
เดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลย
เมื่อคืนเล่นกูก่อนเลยนะ
เป็นรอบหมายแล้วจากเล็กกับพี่ออฟเนี่ย
quest มันน้อยไปว่ะ quest หมดแล้วทำโคตรเร็วเลยเนี่ย
ไม่น้อยนะเยอะอยู่นะ
น้อย
โอ้ยส้มไม่น่าเลย
ถ้าตั้งใจทำจริงแป๊บเดียวเสร็จเลย
นี่อย่าใจร้าย
แล้ว
เกลียด quest ลากมือมากเลย
ลุงตู่ปะวะเนี่ย
เฮ้ย มีโบยด้วย
จริงพี่โชค
ไอชอไอชอแม่งแก๊สปักลึก
ตามติดชีวิตมัน
ไอชอแม่งแก๊ส
หลอกหลอนมัน
ไอชอแม่งแก๊ส
จัด
ไว้ใจคนผิดอะชีวิตเปลี่ยนเลย
ไอจอแก๊สไอจอตามติดจอมึงทำ quest เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ตามติดฆาตกร
ไอจอแก๊สโอ้โหแทบจะสิงเลย มึงสิงมันไปเลยดีกว่า
เฮ้ย quest จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว ติดไฟอีกแล้ว
เนี่ยกูบอกแล้ว quest มันน้อยเห็นปะ
กูไม่เจอหรอกฆาตกร
ไม่น้อยไม่น้อย ฆาตกรสองคนนะพี่เล็ก
น้อยก็ให้ทำให้หมดก่อนเถอะคุณ
ยิ่งจะเอาเยอะกว่านี้อีกเหรอ
เออ
อะไรวะเนี่ยแม่งทำไม่
มันจะได้
มันบังเอิญเหลือฆาตกรคนเดียวไง
หนูเคสผมนี่หว่า
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วใครยังไม่ทำ
เหลือผมนี่แหละ
ตามพี่ดีมเราอ่ะ
กูหมดแล้วเนี่ย
สิงมัน
เหลือฆาตกรอ่ะ
ถ้าตั้งใจทำจริงแป๊บเดียวเสร็จ
อ้าวลุงจรูนไปซื้อหวยยัง
ลุงว่าจะแจกคนละล้านลุงไม่แจกแม่งแล้วลุงมัน เดี๋ยวลุงจะตามล่าบิ๊กป้อม
ยังไม่รู้เลย
ยังค่ะยัง
มึงยังไม่รู้อีกเหรอมึงโดนมันฆ่าตั้งแต่เช้า
รู้แต่ไม่บอกไง คุณจะบินตามกันทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เสรีเสรีผมเห็นในกล้อง ผมเห็นในกล้องผมเห็นในกล้องเสรีเป็นคนฆ่าเสรีเป็นคนฆ่าโทนี่เห็นในกล้องเห็นในกล้อง เป๊ะ
ตัดสินคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็น
เป๊ะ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 เสรีผมเห็นกล้องผมเห็นในกล้องผมดูกล้องอยู่
หัวหน้า
เสรี
ลุงเสรีครับผมอุตส่าห์เดินวนหน้ากล้องเอาไว้แกฆ่าอีกเนาะ
ได้ดูก็เนี่ยปังว่าเขามีกล้องมัน ไฟแดงเนี่ยมึงได้ดู
โอ้ย
กล้องมันไฟแดงอยู่
ดีนะกูเห็นกล้องพอดี
ไม่ฆ่าลุงตู่สักทีสวนกับลุงตู่หลายรอบแล้ว
ผมผมเห็นว่าเป็นคนดูกล้องผมเลยเดินเดินวนดูกล้องเล่นอ่ะ
กูก็แอบอยู่ในห้องนั้นตั้งนาน
ตู่ไว้ไงตอนแรกจะฆ่าแบบ
เป็นไง โคนัน
ไม่เป็นไรได้ฆ่าหลายคน
โคตรโหดอ่ะ
ท่านแน่ อ่า เดี๋ยวดูก่อน อย่าเข้าไปกันเยอะดิดูไม่ออก
โดนนัว
โดนนัวตรงนั้นนะ คือโดนนัวนี่โหวตเหมารวมเลยนะบอกเลย
ถ้า ถ้ากูตาย
ไว้ใจคนผิดแน่เลยว่ะ
โอ้ย มันนัวจริงว่ะ
เฮ้ย
อ้าว
บอกแล้ว
ทักษิณมีอะไรแก้ตัวไหมครับ
ไม่ได้เล่น
ทักษิณมีอะไรแก้ตัวไหมครับทักษิณ
มันมันเป็นแนวผม
ทักษิณฆ่าต่อหน้าผมเลยนะ
ผมยังไม่ได้
ทักษิณใช่ไหม
ไม่ได้ฆ่า
ทักษิณ
อยู่
อ่ะ
ทักษิณกับทักษิณ
ถามก่อนถามก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหม่
ถ้าไม่ใช่ทักษิณนี่คือลุงตู่ใช่ไหม
ไฟ ไฟมันดับไฟมันดับเอาจริงๆคือมองไม่เห็นใครเลยนะเมื่อกี้พี่เห็นผมได้ไง
ไฟมันดับ
ก็มึงอยู่ใกล้กู
ไม่ใกล้ผมขึ้นไปไขกุญแจผมเห็นแค่ไอ้โชคเมื่อกี้
เอ้าเอ้ยเออจริงไฟดับจริงเมื่อกี้ไฟดับ
ลุงตู้ลุงตู้
จัดเลยจัดเลยเมื่อกี้ไฟดับเมื่อกี้ไฟดับ
ทักษิณครับทักษิณ
คือถ้าไม่ใช่ทักษิณนี่คือไปไปโทนี่รอบ
โทนี่
ไม่ใช่โทนี่ดิ
ได้เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ผมคนดี
อ้าวส้ม
เฮ้ยส้มยังไงเนี่ยเฮ้ยส้มยังไงเนี่ย
ส้มมันไม่น่าไว้ใจ
ตามมันตามมันตามมัน
อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว
อะไรเนี่ย
โทนี่ว่าไง
เอ๊ะทำไม
เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เดินเลยโอ้โห
ไอ้ส้มทำไมโหวตพี่
แต่ทำไมไอ้ส้มไปโหวตลุงตู่วะ
ใช่ทำไมโหวตพี่ไม่มีเหตุผลด้วยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หมั่นไส้จากตาที่แล้ว
เอาก็นึกว่าลุงตู้ลุงตู้
แน่แน่
ยังไม่มีใครพูดลุงตู้เลย
ไม่มีเหตุผลนะ กูเก็บแม่งก่อนเลยได้ไหม
ผมผมน่าจะมองผิดคน
ผมน่าจะ
เมื่อกี้บอกให้หมดได้
ไอ้โทนี่
หมดเลยได้ไหม
ไอ้โทนี่
จริง
คนที่ไปรู้มาเนี่ยไอ้โทนี่
ใครฆ่าทักษิณ
ได้ไงเนี่ย
อด
ไม่เห็นจริงๆเหรอยืนกันตั้งหลายคน
ไม่เห็นไฟมันดับ
โคตรโหดนะฆาตกร
นี่เล่นนี่เล่นผมกลางแจ้งเลยอ่ะ
กลัวใช่กลัวใช่ หนีก่อนกูหนีก่อน
อีกแล้วเหรอ ต่างคนต่าง
เฮ้ย
กันแล้ว
เสรีเสรีเสรีต่อหน้าต่อตาเสรีเสรีเสรีครับผมเสรีเห็นเลย
อันนี้มั่นใจนะครับ อันนี้ผม
อันนี้มั่นใจ
แน่นอน
อันนี้มั่นใจสีม่วงสีม่วง
ไปเสรีอีกแล้ว
ทำไมพวกมึงเอามาหยิบรีบร้อนฆ่าเนี่ย ไม่ได้ดูตามนะ ไปแล้วมันมาฆ่า
ไฟมันติดพอดีด้วย ผมแก้เสร็จพอดี
ใครอ่ะใครอ่ะ
ทำไมลุงจรูนไม่ตายคนแรกๆวะ
เสรีน้องปู
น้องปูโหวตครับน้องปู
เสรี
เสรีเสรี
ไม่มีการวางแผนเลยเมื่อกี้มึงจะฆ่า
ไงเวลาน้อย
มันดูฆ่าอยู่ทั้งห้าคน ไม่เข้าใจด่าไปแล้วคนก็จะ
Discord อยู่ในอ่า Discord Discord อยู่ในอ่าอยู่ในโพสต์ครับอยู่ในโพสต์ Discord อยู่ในโพสต์อุ้ยเฮียอย่าเพิ่งปิด
อีกแล้วเหรอ
ปิดอีกแล้วเหรอ คือจะบอกว่าให้สงสัยน้องปูนะบอกแค่นี้แหละ
น้องปูโหวตแปลก
ต้องสงสัยหนูด้วยอ่ะ
มันโหวตลุงตู่แต่เช้า
เออโหวตทั้งทั้งที่ไม่มีข้อมูลด้วยนะ
ส่วนตัวป่ะพี่
ไม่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 โอ้ยปิดประตูดักหน้ากูด้วย
กูไม่ทำ quest เลยกูมั่นใจว่ามันไม่ต้องทำ quest เกมเนี้ย
นี่
ต้องไปทำต้องไปทำฆาตกรโดนจับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อีกคนหนึ่งนะไอ้โทนี่ไอ้โทนี่
ไอ้กดอีกแล้ว
ขอก่อนขอก่อนน้องปูเนี่ยน่าสงสัยมาก ไม่ทำ quest ไม่แก้ไฟไม่อะไรเลย
ไปน้องปู
ทักษิณผมขอโทษครับทักษิณ
ฆ่าคนดีโทนี่
ขอบคุณ
แพ้พี่ว่า
นะยังจะโหวตกูอีก ยังโหวตกูอีก
โทนี่ถ้ามึงจะโหวตถ้ามึงจะโหวตถ้ามึงจะโหวตมึงมาการโหวตให้เหลือก่อนโทนี่
ใช่ด้วย สมเอ้ย
โทนี่ โทนี่ต่อไปถ้ามึงจะโหวตถ้ามึงจะโหวตว่ามึงจำชื่อไอ้ปอบไอ้ปอบไอ้ปอบ
ผมเห็นตัวสีดำๆแล้วใส่หมวกอ่ะ
ป้อมนั่นจ้ะ ไอ้ป้อมนั่นจ้าไอ้เหี้ยจริง ถ้ามึงจะโหวตมึงโหวตมันได้เลย
Discord อยู่ในโค้ดนะครับเอ้ยอยู่ในโพสต์อยู่ในโพสต์ใครใครจะเข้าอ่าเข้าได้เลยครับ ผมให้เล่นเต็มที่ครับเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
แยกย้าย ได้ครับ
โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ยังไงกลางคืนมาเจอกันครับ แล้วก็เข้า Discord ก่อนนะครับ เข้า Discord ก่อน Discord ผมแปะไว้ในโพสต์นะครับ เป็นลิงก์นะครับ
จูพี่ป้า
ให้เข้ามาใน Discord ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันกลางคืนครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ฝากกด Like กด Share ด้วยนะฮะ โอเคครับ Everyday is gaming ครับผม สวัสดีครับ